สวัสดีครับผมพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ ตามนัดครับมาเช้า หรือเปล่า <laughs> นะครับตอนนี้กำลังจอดฟังนกอยู่นะครับนี่ครับมากับทีมใหญ่ครับผมวันนี้โอเซียนใหญ่ไม่ใช่ทีมใหญ่ครับเซียนเม็ดนะครับ <laughs> ส่วน นกนั้นกำลังฟังอยู่ครับพี่น้องตอนนี้
แต่ว่านกต่อไม่รู้ว่าจะขันไม่ขันนะครับ ดิ้นมันน้ำทางของมันพะเนียดสิแตกแต่ละตัว
<laughs> เออเหมือนกันกับเจ้าเป็ดก็ดินก็ไม่ได้ออกนาน นะครับเป็นไงเซียนเม็ดนกสองฝั่งเลยไหมใช้ได้อยู่เนาะ
ครับ
พอมีขัน
มีขันอยู่ครับ
อ่า เพราะว่าหน้านี้คือจริงๆแล้วตอนนี้เพิ่งหกโมงครึ่งนะครับนี่เนาะเซียนเม็ดแต่ว่ามันหน้าร้อนไง นะครับมันเลยสว่างเร็ว นะครับ อืม นะครับนี่แหละจะใส่ฝั่งนี้ นะครับนะครับใบไม้ก็เริ่มเขียวแล้วพี่น้อง อ่ากลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับนกก็ อ่า จับจองคอนโดมิเนียม
น่าจะไปเป็นคอนโดแถวๆรังสิตนี่แหละครับ
<laughs> ครับเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปพางพะเนียดก่อนนะเส้นเม็ดพางมาแล้วเรียบร้อย
ตอนแรกว่าสิบ่พังกันแหละครับ
นะ อ่า
ก็เลย โอ้ไปเฝ้าใส่ก่อนได้เปรียบ นั่นแหละ
<laughs>
ที่ไหนได้ใส่ก่อนขันรุ่นบัดนี้โอ
โอ้ยบอกไม่ถูกหรอกไปเส้นเม็ดเดินทางต่อนะครับผมขออนุญาตไปพรางนกแล้วก็ใส่นกก่อนนะครับ
้
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับผม อ่า <laughs> ยังไงเซนเม็ดไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้
ครับ
เออนอนแล้วนอนอีกเนาะเรา
โอ้
เออ
ฮ้อนครับ
กินยากจริงๆนะครับก็คือพูดง่ายๆคือ
ครับ
หลังจากประมาณ สิบโมงเนาะเซียนเม็ด
ครับ
นกนี่เงียบไปเลยพี่น้อง นะครับ ถึงคึกก็คึกไม่เท่าไหร่เนาะเซียนเม็ดเนาะแค่ขึ้นขันแบบ
ครับ
ยังไงขันแบบ รวมๆกันได้หลายตัวแบบขันพร้อมกันเฉยๆ
ครับ
นะครับมันมันคึกอีกอ่า ก็แค่นั้นเองหลังจากสิบโมงมานี่ เงียบเลยครับพี่น้อง <laughs> ทั้งนกใหม่แล้วก็นกป่าก็หายไปหมดเลย
มื้อแลง
รอคอนเย็นเลยเนาะทีนี้เนาะ
แม่นครับมื้อแลงนี่แหล้วมันต้อง ได้กำขาล่ะบ่กำขาก็ต้องได้กำคอล่ะมื้อแลง
<laughs> ครับ โอ้ แสดงว่าถ้าท่านไหนนี่ได้นกนี่แสดงว่าหมานจริงเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นนกป่าอย่างนี้ อ่ะถือว่ากินยากเซียนเม็ดนี่ต่อมาตั้งแต่วันจันทร์มาเลยใช่ไหมเซียนเม็ด มาเรื่อยๆใช่ไหม
วันจันทร์
อืม
วันพุธ แล้วก็เมื่อวานนี่แหละครับจันทร์บ่ออกแต่วันอังคารมื้อเดียว
ครับ ครับนอกนั้นมาหมด
ครับ
ก็สรุปแล้วก็
โอ้ย
ครับ
ใกล้สิพอเดือนแล้ว
<laughs>
บ่ทันได้มีสกอร์เลย
ครับผม โอ
เมื่อวานนี่ว่าสิได้เช็คเรตติ้งก็โอ้บ่ได้
้ อ่า <laughs> ครับก็เป็นธรรมดาครับพี่น้องนะผม
มื้อนี้ละมื้อนี้ละมื้อนี้ละ
ผมก็นอนแล้วสามตื่นแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> เซียนเม็ดนอนประมาณกี่ตื่น
โอ้รับแล้วรับอีกจักสิว่าจั่งใด
<laughs> หลับแล้วหลับอีกนะครับ ไม่มีนกขันสักตัวเลยพี่น้อง นะครับ นี่แหละคือ ช่วงที่ต่อนกยากนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้สรุปว่าเราไม่ย้ายเนาะ
บ่ครับ
เอาที่เดียวเลยเนาะ
ครับ
จบเลย
เพราะว่าคันย้ายนี่คือสิมิดเลยล่ะครับ
มันก็น่าจะเหมือนกันเนาะเซียนเม็ดเนาะ
ครับอยู่ไสก็คือกันครับคันมันจะเล่นมันก็สิเล่นช่วงประมาณสี่โมงครึ่งถึง
อืม
หกโมงหรือว่าห้าโมงครึ่งนี่คือว่าจบเลยได้คือได้บ่ได้คือบ่ได้แล้วครับ
ครับ ครับ อ่าคือถ้าเกิดเราไปโดนที่เมื่อเช้าถ้าโดนที่นกคึกๆนี่มีลุ้น
ครับมื้อเช้าถ้าเกิดเรามาตรงนี้ มาใส่นี่ที่แรกนี่โอ้ มีลุ้นอยู่เนาะครับเนาะ
อ่า ครับ
อันนี้แม่นหยังไปใส่พุ่นเพราะว่ามันป่าช้า
<laughs> นึกว่าป่าช้าใช่ไหม
นกขันนี่ก็ได้แต่เหลียวเบิ่งแล้วเว้ย
เออ <laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวรอคอนเย็นอีกครั้งหนึ่งพอได้ลุ้นฉะนั้นช่วงนี้แล้ว นอนก่อนนะเซียนเม็ดเล่นเฟซเล่นไลน์จนแบตจะหมดแล้วนะครับ
แม่นอยู่ครับ
<laughs> เอาโอเคครับผมรอลุ้นครับพี่น้อง บ่ายสามโมงพอดีครับ ฝนมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ นี่ครับ เสียงฝนอ่าฝนตก นะครับฝนกำลังมาครับ ถ้าตกอย่างนี้ก็ก็ดีอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าอย่าตกนาน นะครับแล้วก็ ตกแล้วก็หยุดนะครับนกก็จะได้คึกครับพี่น้องนะนกป่าก็ เล่นฝนนะครับ อ่าก็ ก็รอครับบ่ายสามสี่โมงห้าโมงนะครับถ้าตกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็โอเค นะครับ อ่าเพื่อที่จะให้นกนั้น คึกนะครับอ่า เคยต่อได้ครับหลังจากฝนตกนะครับฝนตกนี่ อ่าเป็น ช่วงที่ นกคึกนี่เคยต่อได้ครับตกแรงๆนะตกปุ๊บนี่นกขึ้นเล่นนะครับ ก็โอเคครับเอาเดี๋ยวรอ ครับเซียนใหญ่ก็ ดูนกอยู่ครับผมยังไงกลัวมันอ่านกเปียกเลยเส้นเม็ด
ว่าครับเรามันก็บินวนอยู่ครับ
<laughs> แล้วว่าอย่างนั้นนะครับเหยี่ยวบินวนนกเซียนเม็ด เดี๋ยวมันก็เข้าร่มแล้ว
มันนั่นต้นกระเดานั่นบินลงไป
<laughs> หาอะไรเซียนเม็ดหาอะไร
อะไรต้นม่วงป้าเนี่ยไปแม่
<laughs> โอ้เหยี่ยวนะครับผม กวนนกเซียนเม็ดนะครับ อ่าทีนี้นะครับฝนตกพอดีเลยนะครับก็พูดถึงเรื่องนกตากฝนนะครับก็มีเซียนใหม่นะครับถามก็มานะครับว่าเวลานกตากฝนนี้เป็นอะไรไหมนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมสามารถตากได้เลย นะครับระวังแต่พะเนียดนะครับถ้าใช้ไม้เศร้าก็ระวัง มันตกมันรูดเท่านั้นเองนะครับสำหรับนกตากฝนแค่นี้ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้า จะให้ดีก็ไม่ให้ตากก็จะเป็นการดีนะครับแต่ถ้าเราไปเอาไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับปล่อยเลยนะครับปล่อยเลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็สบายใจนะครับผมมาแล้วครับผมพี่น้อง แรงแล้วนะครับ ก็รอดูครับ อ่าหลังฟ้าหลังฝนนะครับ <laughs> มันจะดีเสมอหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับพี่น้อง อ่าอ้าวเดี๋ยวผมขอ อ่า นั่งนะครับ ชมบรรยากาศนะครับแล้วก็รับลมเย็นๆก่อนนะครับหลังจากที่ร้อนมาทั้งวันเลยพี่น้องนะครับฝนจะตกเนี่ยมันอ้าวมากที่สุดเลยนะครับ พอฝนตกแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับผม ครับพี่น้องก็จะย้ายนะครับย้ายเจ้าเป็ดออกจากพุ่มแล้วนะครับ อ่า เพราะว่าแดดหมดแล้วครับวันนี้อู้แดดสุดยอดเลยพี่น้อง อ่าเขาเรียกว่าแดดฝน อ่าแดดฝนนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับร้อนนะครับ อ่าก็ตกไม่แรงครับตกแวบหนึ่ง นะครับผมแวบเดียว นะครับก็จะย้ายออกมาใส่ ต้นที่มันนั่นแหละครับนี่ครับเล็งไว้ต้นนี้เลย นะครับนะ ดูนี่ครับพุ่มที่ผมใส่ครับ หนาตื้นเลยพี่น้อง <laughs> อ่า ก็ธรรมดาครับให้นกเราได้ฝึกพุ่มด้วยนะครับ อ่า ก็ขันปกติดีครับทุกอย่าง นะครับ เอาเป็ดนี่เล่นได้ทั้งพุ่ม หนาพุ่มบางนะครับ แรกๆผมก็ฝึกพุ่มบางครับพี่น้อง อ่าอันนี้ก็ ยัดพุ่มหนาเลย ครับนี่ ตัวนี้ก็เหมาะเหลือเกินนะครับถ้ามีนก ป่านะบินเข้ามาเนี่ยก็ มีสิทธิ์เหยียบ แน่นอนนะครับ หนาแต่ว่าข้างในโล่งนะครับ รอดูครับทีนี้ว่านกป่าจะคึกไหม นะครับถ้าคึกก็ได้ลุ้นกันนะครับถ้าตกแค่นี้แล้ว ก็ยังไม่คึกอยู่ก็ ว่ากันใหม่ครับผม นี่ ปุ่มนี้เลยครับพี่น้องดูอย่างนี้หนานะแต่ว่า อยู่ข้างในโล่งครับพี่น้อง มันจะเป็นโพรงอยู่ข้างในนะครับ เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาต นะครับเอานกลงก่อนนะครับผมย้ายออกที่ พุ่มบางก่อนนะครับ ครับสวัสดีพี่น้องตอนเย็นเลยนะครับห้าโมงเป็นไงเซนเม็ด
ลองเรือหาลักครับ
<laughs> เรียบร้อยดีวันนี้
เรียบร้อยดี
<laughs> ไม่ผ่านวันนี้
โอ้
เสมอกันละวันนี้นะอ่า
บินไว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 เข้ามาเหยียบเพียงเวียบาดเลยวะ
<laughs> อากาศก็ เขาพยากรณ์ว่ามันจะฝนตกเนาะใช่ไหมเนาะ
ครับอากาศแปรปรวนนะพยากรณ์เขาว่า
อ่า ครับพรุ่งนี้นี่ไม่แน่อาจจะมีฝนพรุ่งนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มลมเริ่มครึ้มเริ่มอะไรมาอีกแล้วครับพี่น้องรอบสองนกป่าเงียบไปเลยพี่น้องเพราะว่าอากาศมัน นั่นแหละครับผมมันครึ้มมันอะไรเลยนะครับทั้งครึ้มทั้งลม ครับอ่ะก็ถือว่า วันนี้ก็ยังไม่ออกใครนะครับยังเสมอกันอยู่ครับผม <laughs> ศูนย์ต่อศูนย์อยู่นะครับผมเกมกีฬาไม่แพ้
ยังไงสองศูนย์
ก็ชนะ ไม่ชนะก็เสมอนี่แหละครับผม
สองศูนย์สองศูนย์มื้อนี่
ฮะ
มื้อนี่สองศูนย์
วันนี้สองศูนย์มาอย่างนั้นนะครับ
ครับซื้อเอารวดนี่วันที่หนึ่งนี่
<laughs> ครับเอาขออนุญาตเอา นกลงนะครับพี่น้องครับ ลมเริ่มมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับฝนก็อาจจะ มานะครับเอาเก็บนกครับครับก็เอานกลงแล้วพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ย้ายเป็นสามไม้นะครับ อ่าเมื่อเช้านี้ อ่าไม้หนึ่งนะครับแล้วก็มาช่วงประมาณเที่ยงนะครับอีก หนึ่งไม้นะครับเอายัดพุ่มนะครับแล้วก็ช่วง หลังจากฝนตกเสร็จครับพี่น้องก็ย้ายออก มานะครับพุ่มบางนะครับต้นบางนั่นเอง นะครับก็ ฝึกไปหลายๆนะครับหลายๆพุ่มนะครับ นะบ้างบางบ้างครับนกเราจะได้ ชินนะครับจะได้เล่น ทั้งหนาทั้งบางนะครับผม ก็ ประมาณนี้แหละครับผม ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้จะ ฝนจะมาหรือเปล่าพี่น้อง <laughs> ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ครับย้ายมาใส่นะครับ ต้นบางครับพี่น้อง ย้ายมาไม่ไกลนะครับจากตรงนั้น นะครับมา ตรงนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ก็เหมาะนะพี่น้องถ้าเกิด นกป่าคือคือเข้าร่วมนี่ก็คือ ได้ลุ้นนะครับ อ๋อนะครับนก ครับอ้าวขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนนะครับ สรุปคลิปพี่น้องก็ วันนี้ก็เสมอกันเนาะเซนเม็ด
ครับสองศูนย์
สองศูนย์นะครับเดี๋ยว คู่นี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับรอให้ อ่า อากาศดีอะไรก่อนนะครับช่วงนกคึกนกอะไรก่อน
เนาะครับโอ้ยคือจริง
อ่า ค่อยว่ากัน นะครับแต่ว่า ถึงจะไม่ได้วันนี้แต่ว่าเซียนเม็ดนี่ภูมิใจที่สุดเลยคือนกฝึก
ครับ
นะครับเซียนเม็ดกลับไปเอานกฝึกมาตัวหนึ่งนะพี่น้อง นะครับผ่านเลยนะครับผมขึ้นครั้งแรกเลยนะครับนี่ นะครับทั้งเรียกทั้งคูนะครับโอ้ ใช้ได้นะครับออกครั้งแรกเลยลองดูแล้วนะครับ ก็เป็นนกที่ตัวเองต่อได้ใช่ไหมเซียนเม็ด
ครับ
โอ้ภูมิใจไหมนี่ ถือว่าเป็นไง
ก็ก็ภูมิใจอยู่ครับแต่ว่ายังบ่ได้ยินตอนที่มัน
อ่า
เหียกแล้วเนาะ
อ๋อเพราะว่าไป
ครับ
ไปซื้อข้าวเนาะอ่าแต่ว่าผมไม่ได้ยินนะครับทั้งเรียกทั้งครูแล้วนะครับผ่านแล้ว ก็ รอเป็นนกต่อรอฝึกต่อไปนะครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้ครับผมเกมกีฬาครับผมอย่าไปคิดอะไรมากนะครับ ผลแพ้ชนะนั้นก็คือเป็นแค่ผลเท่านั้นแหละนะครับแต่ที่สุดของที่สุดแล้วก็คือ ความจริงใจที่มีต่อกันนั่นเองนะครับผมเอาละครับก็ประมาณนี้ครับฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระ ฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครสำหรับผมกับเซียนเม็ดวันนี้ไปก่อนครับเซียนเม็ดสวัสดีครับ
นี่ครับ